เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับเป็นสไตล์บ้านสวนร่มรื่น พร้อมที่ดิน1ไร่ครึ่งครับก็1ไร่2งานกว่าด้วยครับ ตกแต่งอย่างดีครับโลเคชั่นสวยงาม พร้อมอยู่อาศัย บ้านยกพื้นนะครับ ยกพื้นใต้ถุนสูงนิดนึงครับสวยกำลังสวยงามเลยทีเดียว ห่างจากถนนหลักแค่2กิโลเมตรเท่านั้นเองเข้ามาครับ แต่การเดินทางสะดวกครับ ด้านหน้าติดถนน อีกด้านติดคลองสัญจรไปมาได้ เหมาะสำหรับเก็บไว้พักผ่อนหย่อนใจครับ อากาศดีเป็นบรรยากาศใกล้ชิดธรรมชาติเงียบสงบร่มรื่น ในสวนครับขุดเป็นคลองน้ำเลี้ยงปลาปลูกบัวปลูกต้นไม้บรรยากาศสุดชิลเลยทีเดียว แปลงนี้อยู่ในโซนใกล้เคียงกับกึ่งกลางระหว่างตลาดน้ำอัมพวาและตลาดน้ำดำเนินสะดวก และตลาดน้ำบางพึ่งครับ ใกล้จุดท่องเที่ยวอีกหลายแห่งเลย เจ้าของต้องการขายด่วนๆครับ ขายแบบไม่เอากำไรเลยครับ 4,200,000 บาทนะครับ บ้านพร้อมที่ดิน1ไร่ครึ่ง 4,200,000 บาท ทำเลทองครับ ใจกลางแหล่งท่องเที่ยว เจ้าของขายเองไม่ผ่านนายหน้าราคาดีแน่นอน ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สนใจติดต่อโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ นะครับ พิกัดอยู่จังหวัดสมุทรสงครามครับ อยู่อำเภอบางคนที ทำเลดีครับ แวดล้อมด้วยสวนไร่นา ติดถนนและติดคลอง มีเพื่อนบ้านครับ ไม่เปี่ยวไม่ป่าเพื่อนบ้านอยู่ใกล้เคียงกัน ท่านใดสนใจไปดูกันก่อนได้ครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ